เลขเก้าสิบได้เลยครับ อ่าเลขเก้ากับเลขศูนย์นะฮะเลขเก้าก็คือพระเกศเนาะเลขศูนย์ก็คือมฤตยูนะครับ เป็นเลขที่อยู่ตรงกันข้ามกันเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นเลขที่เอ่ออีกฝั่งหนึ่งขาวอีกฝั่งหนึ่งดำเลยเลขเก้าก็คือสีขาวตัวๆเลยนะเลขศูนย์ก็คือสัญลักษณ์ก็คือสีดำนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูความหมายกันก็แล้วกันนะครับยินดีกับพี่ต่ายไก่ชนเพชรลำพูนด้วยนะครับ เลขเก้าสิบนะฮะอ่ะเริ่มต้นเลขเก้ากับเลขศูนย์นะครับก็ถือว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่ดีนะฮะเพราะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเลขศูนย์นะครับเป็นมฤตยูคู่กับเลขอะไรก็แล้วแต่มักจะมีปัญหานะครับแต่โชคดีเหลือเกินที่พระเกศใหญ่ที่สุดนะก็คือเลขเก้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ที่สุดก็มักจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีละได้นะฮะเพราะฉะนั้นเลขเก้าสิบนะครับการที่มาอยู่ในในในตรงนี้ใครก็ตามที่มีเลขเก้าสิบอยู่ในตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะก็มักจะส่งผลให้คุณนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบช่วยเหลือคนอื่นเสียสละอย่างที่สุดเนี่ยและมักจะมีคนอื่นมาขอความช่วยเหลือเป็นประจำไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมักจะมีเรื่องราวที่เราจะต้องคอยช่วยเหลือทุกๆคนเลยเขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือพึ่งใบบุญจากเราเสมอๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรึกษาให้คำปรึกษานะครับหรือว่าไม่ว่าเป็นการออกแรงออกกำลังในการช่วยเหลือคนอื่นอยู่เป็นประจำนะครับและคุณเองนะครับถ้ามีเก้าสิบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบช่วยเหลือคนอื่นอย่างสุดกำลังด้วยเห็นคนอื่นพ้นทุกข์สบายใจเราสบายใจด้วยนั่นคือความสุขของคนที่มีเลขเก้าสิบนั่นเองฮะนอกจากนั้นนะครับยังเป็นคนที่คิดมากนะครับกังวลกับเรื่องเก่าๆกังวลกับเรื่องเดิมๆหรือว่าเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะกังวลอยู่เสมอๆนะครับทำอะไรก็แล้วแต่จะมีการวางแผนและคิดไว้ก่อนเพื่อความรอบคอบและคิดมากด้วยคิดวนด้วยนะครับนะเป็นคนคิดวนคิดแล้วคิดอีกคิดอยู่นั่นแหละเนี่ยถ้าเกิดว่าเรื่องราวไม่ผ่านไปก็จะกังวลอยู่กับเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ไม่หายง่ายๆเลยเป็นคนเซนซิทีฟเหมือนกันนะเป็นคนอ่อนไหวขี้สงสารนะครับรักใครรักจริงมุ่งมั่นตั้งใจและที่สำคัญเลขเก้าก็คือเลขเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีเก้าสิบอยู่ในตัวเนี่ยบอกได้เลยว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวแน่ๆครับต้องต้องถือว่าโชคดีของคุณนะฮะแต่ว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวมีเลขศูนย์มฤตยูเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับอาจจะมีในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรตามด้วยเพราะฉะนั้นใครที่มีเก้าสิบอยู่ด้วยมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทั้งเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่ผ่านไปได้แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีเจ้ากรรมและนายเวรติดตามตัวคุณด้วยคนรอบข้างคนรอบกายคนรอบตัวอาจจะทำร้ายแทงข้างหลังหรือทำให้คุณเสียใจได้เป็นประจำครับและที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านที่ไหนบ้านของคุณนั้นมักจะใกล้วัดวาอารามสถานที่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือในบ้านคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพมีพระค่อนข้างจะเยอะเรียกได้ว่าอยู่ใกล้วัดวาอารามหรือบ้านเราเป็นตำหนักได้เลยนะครับหนีไม่พ้นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคงคุ้มครองคุณอยู่เสมอๆครับและที่สำคัญที่สุดไปกว่านั้นคือคนที่มีเลขเก้าสิบมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่ ชอบเล่นกับเด็กรักสัตว์นะเกี่ยวข้องกับสัตว์นะครับเกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ยเพราะว่าเป็นคนจิตใจดีรักสัตว์รักเด็กแล้วเวลาคุยกับดักดักดักอะไร <laughs> คุยกับสัตว์หรือว่าคุยกับเด็กมักจะมีเสียงสองเสียงสามแล้วมีภาษาแปลกๆออกมายกตัวอย่างกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมักจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการที่เรียกว่ามีจิตใจความเป็นเด็กคุณเป็นคนที่มีสองบุคลิกมีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่และมีบุคลิกเป็นเด็กอยู่ในตัวครับโดยรวมแล้วเก้าสิบถือว่าเป็นเลขที่อยู่ในค่อนข้างกลางไปดีเนี่ยถ้าเลือกได้ก็อย่าเพิ่งใช้เพราะว่าเก้าสิบต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตานะครับขมับนะปวดสมองนะครับปวดหัวนะครับอยู่เป็นประจำนะครับหรืออาจจะเจอโรคที่ไม่พึงจะควรเป็นนะครับโรคร้ายเป็นไปได้นะครับต้องระมัดระวังด้วยจ้า